โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำและทำความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้น้ำมันเครื่องที่เวลาเราซื้อมา หรือไปที่ร้านก็แล้วแต่เราถ่ายเองหรือไปที่ร้านก็แล้วแต่ เวลาเราไปเลือกซื้อตัวที่เป็นหนึ่งลิตรเนี่ย นะครับ ที่มันไม่ใช่ ศูนย์จุดแปด แล้วมันจะเหลือ สองร้อยมิลลิลิตร แล้วคือมีน้องเขาถามมาว่า ไม่ใช่เขาถามเขาพูดมาว่าเออเขาเก็บไว้รอบละสองร้อย สองร้อย สองร้อย รวมกันสี่รอบได้แปดร้อยเท่ากับ ได้ได้ได้เขาเรียกว่าอะไรได้เติมฟรีครั้งหนึ่งนั่นแหละนะครับ ถึงแม้มันจะจ่ายแพงกว่าแต่ว่าส่วนต่างมันก็ แพงกว่าไอ้ตัว ศูนย์จุดแปด ลิตรใช่ไหมเวลาซื้อหนึ่งลิตรคืออย่างนี้เดี๋ยวผมอธิบายแบบนี้ดีกว่าว่า อ่ะอย่างน้ำมันเนี่ยไม่ว่าจะน้ำมันยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางครั้งบางตัวเลือกเนี่ยเขาไม่ได้ทำ ศูนย์จุดแปด อย่างที่ผมใช้ส่วนใหญ่มันก็หนึ่งลิตรหมดเลยเนี่ยเห็นไหมหนึ่งลิตรหนึ่งลิตรหนึ่งลิตรนะครับ แล้วการรวมสี่ครั้งอ่ะ วิธีการรวมมันคือแบบนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเนี่ยอย่างตัวเนี้ยแม้แต่ตัวของโมลี่เจนเองที่เป็นตัวสกูตเตอร์เขาก็ทำมาเป็นหนึ่งลิตรเขาไม่ได้ทำมา ศูนย์จุดแปด ยกเว้นน้ำมันศูนย์แค่นั้นแหละนะครับที่เขาจะทำมาตรงพอดี ศูนย์จุดแปด ลิตร กับบางยี่ห้อที่เขาทำ ศูนย์จุดแปด นะครับแต่ใครที่ไม่ได้ใช้ที่เป็น ศูนย์จุดแปด อ่ะนะอย่างโมตุนเนี่ยมันไม่ค่อยมี ศูนย์จุดแปด นะครับ เจ็ดพันหนึ่ง เนี่ยมันก็ไม่มี ศูนย์จุดแปด นะครับ ก็จะมาอธิบายว่ามันไม่ใช่การเก็บสี่ครั้งแบบนั้นนะ น้ำมันเนี่ยมันมีหนึ่งลิตรใช่ไหมอย่างเราเติมไปเราก็จะเหลือประมาณเนี้ยไอ้ยี่ห้อไหนที่มันมีข้างขวดบอกปริมาณอ่ะใช่ไหมเหลือสองร้อย เหลือสองร้อยใช้แปดร้อยเหลือสองร้อย อ่ะอันนี้ไม่มีบอกอันนี้กะได้พอกะได้อ่ะเนี่ยมันจะเหลือประมาณเนี้ยเหลือสองร้อยเหลือสองร้อยใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเราไปเติมแล้วเราก็เก็บสองร้อยกลับบ้าน หรือพอไปเติมอีกไปไปถ่ายอีกรอบนึงเก็บสองร้อยกลับบ้านไม่ใช่นะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม เอาไงดี เดี๋ยวใช้ขวดโมตุนแล้วกันอ่ะ อธิบายแบบนี้ เวลาเราไปเติมเนี่ยนะครับ เติมครั้งไปถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์ หรือถ่ายเองก็แล้วแต่อ่ะครั้งที่หนึ่งเหลือสองร้อยใช่ไหม เก็บไว้เพื่อนๆก็จะมาถ่ายครั้งที่สอง เป็นกระป๋องที่สองปุ๊บเหลือสองร้อยเอาไปเก็บไว้ รวมกันสองร้อยกับสองร้อย รวมกันสองกระป๋องเป็นสี่ร้อยแล้ว แล้วก็ไปถ่ายเปลี่ยนถ่ายครั้งที่สามเก็บมาไว้อีกสองร้อยอ่าเปลี่ยนถ่ายครั้งที่สี่ เก็บมาไว้อีกสองร้อยรวมกันทีนี้เราก็จะเอาอันเนี้ยมารวมกันแล้วก็ ถ่ายฟรีหนึ่งครั้ง สี่อันรวมกันได้แปดร้อยมิลลิลิตรถ่ายถ่ายฟรีหนึ่งครั้งถูกไหมเป็นครั้งที่ห้าไม่ใช่แบบนี้นะครับไม่ใช่การทำแบบนี้นะวิธีการที่เราจะจะเหลือน้ำมันอ่ะเหลือน้ำมันไว้เพื่อเก็บไว้เขาเรียกว่าอะไรเอาไว้รวมเพื่อที่ถ่ายรอบหน้าต้องทำแบบนี้ก็คือ เราไปศูนย์หรือเอ้ยเราไปร้านหรือถ่ายเองก็แล้วแต่ กระป๋องแรกเหลือสองร้อยใช่ไหมอ่าเก็บไว้พอเราซื้อกระป๋องที่สองมาหรือไปที่ร้านกระป๋องที่สองอันนี้ เราใช้แปดร้อยใช่ไหมเราเติมมาเนี้ยแค่หกร้อย นึกออกไหมเติมหกร้อยแล้วในกระป๋องจะเหลือสี่ร้อยเสร็จแล้วเอาสองร้อยที่เหลือมาเติมใช้ของเก่าให้หมดก่อน first in first out FIFO เพื่อนเข้าใจไหมอ่ะพอนี้หมดไปในกระป๋องครั้งที่สองอันนี้มันจะเหลืออยู่เท่าไหร่สี่ร้อยถูกไหมสี่ร้อยอ่ะเราเราเก็บไว้สี่ร้อยปุ๊บ ไปเปลี่ยนถ่ายครั้งต่อไปนะครับ เราก็จะใส่อันนี้แค่สี่ร้อย นึกออกไหมแล้วในกระป๋องจะเหลือหกร้อยมิลลิลิตร อ่ะ ใส่สี่ร้อยปุ๊บไอของเก่าอ่ะของเก่าอ่ะมันมีอยู่สี่ร้อยใช่ไหมเอามารวมกันก็จะเป็น ศูนย์จุดแปด ลิตรพอดีอ่าหมดไปของเก่าหมดไปนี่ก็เราก็จะเก็บของที่สดใหม่กว่าหกร้อยมิลลิลิตรนะครับ แล้วเราไปเปลี่ยนครั้งต่อไป เรามีของเก่าหกร้อยอันนี้เราจะใส่แค่สองร้อยมิลลิลิตร แล้วเอาหกร้อยที่ครั้งที่แล้วที่เราถ่ายไว้มาใส่รวมเป็นแปดร้อยแล้วอันเนี้ยก็จะเหลือแปดร้อยเท่ากับฟรีอ่านึกออกไหมเพื่อนๆนึกออกไหมเท่ากับครั้งต่อไปเราสามารถกระป๋องเนี้ยเราสามารถใช้ได้อีกแปดร้อยพอดีนะครับ การทำแบบนี้จะเป็นการไม่เลี่ยงไม่ให้น้ำมันเครื่องที่เก็บไว้อะเสื่อมสภาพหรือเสื่อมประสิทธิภาพนะครับน้ำมันเครื่องหลังจากเปิดแล้วอ่ะหรือหลังจากใช้งานแล้วก็แล้วแต่มันอยู่ได้ไม่เกินหกเดือนหลังจากนั้นเกินได้แต่ว่ามันจะค่อยๆเสื่อมประสิทธิภาพลงนะครับ แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเก็บไว้ทีละสองร้อย สองร้อยสี่หนแล้วเอามารวมกันประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องมันจะลดลงเป็นวิธีการที่อ่าไม่แนะนำให้ทำแล้วมันก็ไม่ได้ถูกต้องเท่าไหร่ด้วยนะครับวิธีการที่ถูกต้องคือทำแบบนี้ คือ first in first out นะครับนำของเก่าที่เราเหลือน่ะมาเติมก่อนแล้วมันขาดอีกเท่าไหร่เอาของใหม่เติมเข้าไปแล้วของใหม่ก็เก็บไว้รอบหน้าพอเป็นของใหม่ เป็นรอบรอบหน้ามันก็จะเป็นของเก่าแล้วก็เอาของเก่ามาเติมก่อนทำแบบนี้นะครับถ้าใครงงย้อนกลับไปดูอีกรอบหนึ่งโอเควันนี้ถ้าชอบสาระอะไรแบบนี้นะครับเทคนิคอะไรแบบนี้ก็ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับแค่นี้แหละสวัสดีครับ